กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้กะ มาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ วันนี้ เจคำสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับ คุณยายไล่เนาะค่ะ คุณยายไล่นี่ เพิ่นฝันแม่นเนาะค่ะ คุณยายไล่ฝันแม่นเนาะค่ะ เพิ่นนี่ฝันว่า ไปสอนหวกเนาะค่ะ ไปสอนหวกกะไรปลาน้ำเนาะค่ะ ความฝันของคุณยายไล่ สิมีเพิ่มเติม แบบใดเนาะค่ะสิได้ตัวดีตัวเด็ดตัวใดเอาไปฝากท่านผู้ชมแน่เนาะค่ะกับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะท่านผู้ชมเราก็ไปติดตามรับชมรับฟัง ความฝันของคุณยายไล่พร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ไล่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ค่ะกะได้ยิน ว่าคุณยายนี่ฝันเนาะค่ะกับทางทีมงานในลงมาติดตามเรื่องเล่าความฝันกับคุณยายเนาะค่ะ ว่าคุณยายนี่สิฝันจังใดเป็นไปเป็นมาแนวไรก็ขอให้คุณยายนี่เล่าความฝันให้ท่านผู้ชมทางบ้านรับฟังหน่อยค่ะ
ฝันว่าไปสอนสอนก็ได้หวก
ค่ะ
ก็กำเอากำเอาหัวบานสอนไปอีกก็ได้ป้าบาน
อ๋อ
ปลาคอปลาดุกนะหิวสวิง
ค่ะ
แต่ตัวซ้ำดำมีดนี่ล่ะตัวบ่ใหญ่แห้งกับปลาปลาคอปลาดุกนะ
เปะ โอ้ค่ะ
อืม
มันก็ ความ นำไปหาอันไปให้ เห็นเขาอยู่น้ำไห้น้ำโพนโพนหยังอะสูนโพนบักแปบเพิ่นว่า
ค่ะ
อ๋อค่ะ
มีหน่วยบ่ล่ะมีให้กูเก็บมันเก็บเอาตีละไปใหญ่เพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเก็บเอานะ
ค่ะ
ค่ะ
เอาแปบนั่นกูจะเอาไปสูบไปซั่น
ค่ะ
บักบักถั่วแปบนี่บ่คุณแม่
ดอก นั่นล่ะ
ค่ะ
มันก็พันตอนนั้นมันก็หูมือยามมื้อเช้า
ค่ะ คุณยายนี่ไปสอนหวกกบอยู่ ในไฮ่ในนานี่บ่คะ
เออ
ตรง
น่า
สอน
หน้า
จะของบ่
บ่แล้วน้ำห้องน้ำคลองน้ำหนองไปจั่งซั่นนะ
อ๋อค่ะ
มองเคยไปบ่เคยหูจักมาก่อนบ่
ก็เคยไปอยู่แล้วแต่ ข้าวตะกี้
แต่ยังหนุ่มยังน้อย
เออไปหาสอน
ไปหากินหาอยากเนาะคุณยายเนาะแต่ว่าบ่แม่นนาเจ้าของ
หากินหาอย่างนะ อืม
อืมค่ะ
ค่ะ
ตามหิมห้วยหิมหองเนาะ
อืม
ค่ะ คุณยายหลายๆบ่คะ
ได้หลายเติบอยู่
ซอนขึ้นมานี่ปลาข่อปลาดุกเต็มสวิงเลยบ่คุณแม่
อืม
เอาคอปลาดุกก็ได้ หลายเติบเนี่ยนะ
เชิงหวกเชิงปลาคอ
เออ
สอนหวกเนี่ยมันได้ปลาขึ้นมาทำบ่
อืม
บาดนี้ได้เทบ่ในความฝัน
อืม
ก็เอาแต่คู่อุ่นแล้วล่ะ
เทใส่คุโอ้ยหมานเด้นี่คุณยาย
ค่ะ
จักมันสิจังไดแหล้วเนาะบ่ฮู้
ค่ะ
โอ้ เต็มคุบ่บาดนี้
ค่ะ
บ่บ่เต็ม
บ่เต็มแต่ว่าหันได้อยู่
บ่ได้
การเป็นหวกหยัง
หวกน้อยหวกกบนี่ก็ล่ะ
หวกกบ
หวกอันหางดำนั่น
หัวหางดำ
มันสมกัน
ค่ะหอกร่วมเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
รวม
ค่ะ
จั่งใดต่อส่ำนี้บ่คุณยาย
เท่านี้ล่ะมันหูเมื่อก่อนยังมานอน
รู้เมื่อก่อน
ค่ะ
ฝันหลายมื้อแล้วบ่คุณยาย
พันมือขึ้นว่านนี่
โอ้ มื้อคืนวาน
คุณยายไปกับไผคะ
หลายโผดหมู่ไปนำอยู่บ้านพุ่นไปหากินนั่น
ได้แบ่งกันอยู่บ่คะฮวกที่ได้
บ่
หาไผหามัน
สอนไผสอนมัน
อืม
เพิ่นได้กันซุคนอยู่บ่คะคุณ
ก็ได้อยู่คนอยู่
อืมได้กันถ้วนหน้าถ้วนตาอยู่
มีแต่หมู่รุ่นเดียวบ่หรือเล็กน้อยก็มี
ค่ะ
นิดหน่อยก็มีผู้เฒ่าก็มีไปนำกัน
อืม
ลูกหลานนั่นล่ะไปนำกัน
ค่ะ
ค่ะ
คุณยายนี่เคยฝันบ่คะ เคยฝันว่าได้หวกหลายๆแบบนี้บ่
โอ้ย จักสิว่าจั่งใดมันก็เคยฝันอยู่นั่นล่ะจัง
เคยฝันอยู่
ฝัน
ฝันแบบนี้
ฝันแต่เดี๋ยวไปสอนไปหยังดูอยู่ทั้งฝันไปสอนน่ะจักอิหยังแล้วบ่ฮู้
ค่ะ
คุณยายสังเกตเบิ่งบ่ว่าฝันไปสอนนี่มันสิมักเป็นเลขไร
จักแล้วจักสิว่าสินี่อิหยัง
บาดนี้พูดถึงเรื่องตัวเลขเนาะคุณยายเนาะคันฝันมาในลักษณะนี้คุณยายนี่ พอสิตีเป็นตัวเลขให้ เอฟ ซี ทางบ้านได้บ่ว่าตัวเลขนี่จะได้ตัวใดคุณยาย
นี่จะได้คันว่าป้ามันก็เป็นแปดแล้วเนาะ
อื
ค่ะค่ะ
ค่ะ
มค่ะ
แปดห้าแปดหยังไปซั่นติ
อืมแปดห้า
ค่ะ
คุณยายนี่ตีให้เป็นแปดห้าเนาะ
คันมันสิ คันแม่นเป๋าก็สิแปดแปดประจักเนาะ
โอ
แม่นอยู่แม่ใหญ่เลขมัน้เลขอันนี้บ่ทันออก
ค่ะ
ค่ะ
จักเทื่อคันแม่นเป่า
<laughs>
แปดห้าเนาะคุณยายเนาะ
อืม
ตีเป็นตัวเลขให้ ท่านผู้ชมทางบ้าน เป็นเลขแปดห้า เคยฝันในลักษณะจั่งซี้ถูกเลขบ่คุณยายคันได้แนวนี้
บ่ถือแล้วของบ่ได้ซื้อ
โอ้บ่ค่อยได้ซื้อค่ะท่านผู้ชม
โอ้ คุณยายบ่ค่อยซื้อเลขเนาะค่ะ
คุณยายเพิ่นบ่ค่อยซื้อเลขเนาะค่ะเนาะก็ได้ยินว่าเพิ่นฝันดีได้ปลาได้ฮวกจั่งซี้ทางทีมงานก็เลยมาติดตามไปให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะบาดนี้ไปสอนนี่ก็ไปกับหมู่หลายคนหมู่รุ่นราวคราวเดียวกันนั่นล่ะ
แม่น
อายุไล่เลี่ยกันเนาะคุณยายเนาะ แต่ว่าสำหรับตัวเลขที่ตีให้ เอฟ ซี ทางบ้านนี่ฝันว่าได้ฮวกได้ปลานี่ก็คือแปดห้าห้าแปดบ่คุณยายบ่
ตอนนั้นจะว่าว่าจังซั่นตัว
โอ้ค่ะ
บัดนี้เป๋านี่คุณยายมักแปดแปดแม่นบ่คะ
แม่นอยู่มักแปดแปด
อืม
อ๋อ
มักแปดแปด
มักเป๋านำเนาะค่ะงวดนี้
อ๋อค่ะ บาดนี้อายุของคุณยายเท่าใดน้อค่ะตอนนี้
อยู่มันก็สิแปดสิบนั่นแหล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ค่ะอายุของคุณยายแปดสิบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ฝันได้เมื่อวานเมื่อก่อนเนาะคุณยายเนาะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณแนวทางความฝันของคุณยายลัยหลายๆค่ะ ขอบคุณที่มาให้แนวทางตัวเลขกับท่านผู้ชมของเรา ก็ขอให้ท่านผู้ชมนี่โชคโชคหมานหมานร่ำร่ำรวยรวยกับความฝันของคุณยายกันสุผู้สุคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าให้โชคให้
ค่
ขอบคุณ
หมา
ะ
ค่
นจ้ะ
ขอบคุณค่
ะให้
เอ
ะ
มันๆนำกันทุกคนเนาะคุณยาย
อ
ค่
อ่
เนาะ
ะ ขอบคุณค่ะ
า
สำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของคุณยายเนาะค่ะ คุณยายไล่นี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปสอนหวกเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่าเพิ่นไปสอนหวกเพิ่นก็ได้ปลานำเนาะค่ะ เพิ่นไปพ้อปลาเพิ่นก็เอาปลาเนาะค่ะ ปลาน้อยปลาใหญ่หวกน้อยหวกใหญ่เนาะค่ะหวกรวมเนาะค่ะเพิ่นว่าเนาะ ตัวเลขของเพิ่นก็แปดห้าแปดแปดอายุของคุณยายไล่นี่ก็แปดสิบปีเนาะค่ะ แปดศูนย์ค่ะ สิบหก ตุลาสองห้าหกหกค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ